สวัสดีทุกคน วันนี้สิริจะมาบรรยายคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ กรณีไม่เป็นคู่กรณีจึงไม่ต้องอุทธรณ์ก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาล ข้อเท็จจริงปรากฏว่า ผู้ฟ้องคดีทั้งหกได้รับความเดือดร้อน จากคำสั่งของเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน คือผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ขอข้อมูลการทำธุรกรรมทางการเงินของผู้ฟ้องคดีทั้งหกกับธนาคาร ซึ่งคำสั่งดังกล่าวเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน มีผลก่อให้เกิดหน้าที่แก่ธนาคารที่จะส่งข้อมูลทางบัญชีให้กับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และมีผลเป็นการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินของผู้ฟ้องคดีทั้งหกคำสั่งของเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินจึงเป็นคำสั่งทางปกครอง ผู้ฟ้องคดีทั้งหกเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาล คดีนี้จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง โดยที่พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ไม่ได้กำหนดขั้นตอน หรือวิธีการสำหรับแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายดังกล่าว ไว้เป็นการเฉพาะ และเป็นกรณีที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองมีคำสั่งไปถึงสถาบันการเงิน ผู้ฟ้องคดีทั้งหกจึงไม่มีฐานะเป็นคู่กรณีในการทำคำสั่งดังกล่าว ผู้ฟ้องคดีทั้งหกจึงไม่อยู่ในบังคับที่จะต้องอุทธรณ์คำสั่งต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สองได้มีคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปถึงสถาบันการเงินเพื่อขอข้อมูลทางการเงินของผู้ฟ้องคดีทั้งหกการที่ผู้ฟ้องคดีทั้งหกได้ยื่นคำฟ้องคดีนี้ต่อศาลเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงเป็นการฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีทั้งหกรู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี ตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง คดีนี้กล่าวโดยสรุปคือเมื่อเลขาธิการการฟอกเงินมีคำสั่งต่อธนาคารแล้ว ผู้ฟ้องคดีได้รับความเดือดร้อนจากคำสั่งดังกล่าว แต่เมื่อคำสั่งดังกล่าวไม่ได้เป็นคำสั่งที่สั่งให้ผู้ฟ้องคดีดำเนินการใดๆ ผู้ฟ้องคดีจึงไม่ใช่คู่กรณีในคำสั่งดังกล่าว เมื่อไม่ใช่คู่กรณีจึงไม่ต้องดำเนินการใดๆก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาล ผู้ฟ้องคดีสามารถฟ้องคดีต่อศาลได้ทันที นับแต่ทราบว่าตนได้รับความเสียหายภายใน เก้าสิบ วันตามมาตรา สี่สิบเก้า นั่นเอง